เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาต่อจอยเล่นเกม eFootball PES สองพันยี่สิบ นะครับ โดยจะใช้จอยเป็น พี สอง นะฮะ พี สอง แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ เป็น พี หนึ่ง นะครับ จะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ มาที่ตัว Steam ตัวเกมผมโหลดเป็นเวอร์ชัน Lite มานะครับ เป็นเวอร์ชันตัวทดลองเนาะ แล้วก็มันจะ เอ่อ ไม่มีโหมดอะไรไม่รู้มากนะครับ เดี๋ยวจะเล่นโหมด Co-op ให้ดูนะครับ แบบว่าเล่นสองคนนะครับ แล้วก็ <laughs> มันจะมีคอมด้วยเท่าที่ผมลองนะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่านะครับ มาที่ Steam ก่อนนะครับ ไปที่ Steam ซ้ายมือบนนะครับ ไปที่ Setting ครับ ไปที่ Controller นะครับ ไปที่ General Controller Setting ครับ หน้านี้นะครับ ใครที่ต่อจออยู่นะครับ ใครที่ติ๊ก อ่า เลือก Generic Game Pit เอ้ย Game Generic Gamepad นะครับ หรือไม่ก็เป็นจอยของ P PlayStation นะครับ ใครที่ติ๊กไว้อยู่นะครับ ติ๊กออกไปก่อนนะฮะ ติ๊กออกไปก่อน แล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็กดโอเคออกมาครับ โอเค ตั้งค่าตรงนี้ออกไปเสร็จปุ๊บ มาตรงที่ตัวเกมครับ คลิกขวา เลือก Manage ครับ ไปที่ Browse Local File ครับ จากนั้นตรงข้างในเนี่ยมันจะมี อ่า ตัว Setting นะฮะ ตัวนี้ครับ กดเข้าตัว Setting ครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ อ่า โอเค พอตัว Setting จอย อ่า ตัวเกมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้มาที่แถบคีย์บอร์ดก่อนนะครับ ดูตรงนี้ว่าเราจะตั้งปุ่มเป็นอะไร เราก็ตั้งไปนะครับ ส่วน Controller นะครับ ให้เลือกตรงนี้เป็น อ่า ถ้าสมมุติเป็น X Input มันก็จะเป็น มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ถ้าเกิดเป็นจอยรุ่นที่มันเป็น X Input นะครับ มันก็จะมีให้เลือก Controller ตรงนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดใครที่เป็นจอยธรรมดาแบบนี้นะฮะ ไอ Ogre ยู เจ็ดศูนย์หก แบบผมเนี่ย หรือไม่ก็รุ่นอื่นๆที่เป็นจอยธรรมดานะ ให้เลือกเป็น Direct Input ครับ แล้วตรงนี้เลือกเป็น Controller สอง ครับ อ่า แล้วตรงเนี้ยข้างล่างเนี้ยมันจะมีชื่อจอยให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกจอยของเราไปนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็น ยู เอส บี Vibration Joystick อย่างเงี้ย กดเลือกไปปุ๊บ แล้วข้างล่างเนี้ยปุ่มมันจะอาจจะยังไม่ตรงนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม เอาเมาส์คลิกไปก่อนทีนึง แล้วก็กดที่จอยตัวเองนะฮะ เงี้ย ตั้งมันทุกปุ่มเลย เน้นนะครับว่าตั้งทุกปุ่มนะครับ ไม่ ถ้าเกิดไม่ตั้งใหม่เนี่ย เผื่อมันไม่ตรงนะ ตั้งมันให้ตรงนะครับ ทุกปุ่มนะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บ กดโอเค ปรับเรียบร้อยเข้าเกมได้เลยครับ ง่ายๆ ตั้งค่าแค่นี้แหละ สองที่ เดี๋ยวไปดูกันในเกมครับ โอเค น่าจะเห็นแล้วกล้อง กล้องอยู่ซ้ายมือล่างนะครับ ดูกันดีๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับหน้าต่างเกมนิดนึงครับ ปุ๊บ อ่า มาแล้ว ขั้นตอนแรกก็ใช้คีย์บอร์ดเล่นไปก่อนนะฮะ เข้าใช้ใช้คีย์บอร์ดไปก่อนนะ อย่าเพิ่งกดจอยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันสักครู่นึง ผมปิดเสียงเพลงในเกมไปนะครับ โอเค มาตรงนี้นะครับ คือผมมันเป็นตัว อ่า โปรแกรม ตัวเกมตัวไลท์อ่ะนะครับ มันมีโหมดแค่เนี้ย <laughs> ผมเล่น ซี โอ โอ พี นะ โอเคครับ ปรับ อ่า โอเคครับ ทีนี้เราก็ใช้คีย์บอร์ดเลือกของเรานะครับ เป็น Player หนึ่ง Home อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ Player สอง ก็ใช้จอยนะฮะ นี่ฮะ ครับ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  กดแค่นี้นะ ก็เอาเป็น away แบบนี้ฮะ กดปุ๊บ ปุ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกทีมก่อนนะ ที่คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดผมจะเอาเป็นทีม อ่ะ นะนะ ขึ้นลง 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 เอา แมนยูแล้วกันนะครับ ขอเลือกเป็นแมนยูนะ ปรับ เนี่ยผมกดที่คีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้จอยนะครับ จอยผมขอเลือกเป็น อ่า มีลิเวอร์พูลไหม เอ่อ ไม่มีหรอ อาร์เซนอล ถ้างั้นเอาเป็น บาร์เซโลนานะฮะ ปรับเลือกเลย โอเค เรียบร้อย ทีนี้เล่นเลยครับ ผมเกลียดเลือกอย่างอื่นนะ ผมตั้งค่าอะไรไม่ค่อยเป็น ผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับ อืม ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาคอมออกยังไงด้วยนะฮะ คือในเกมมันจะมีคอมสอง คอมสาม อะไรอย่างเงี้ย มันบังคับของมันเองอะครับ เรากดไม่ได้นะฮะ อ่า
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word.
โอเคครับ
The sun is out.
เนี่ยครับ มัน จะมี user หนึ่ง
Football has
ดูดู ดู ดูด้านล่างนะครับ มันจะ มี user หนึ่ง
special place on this most idyllic of days.
คอมสาม คอม สี่นะฮะ และอีกฝั่งนึงก็จะเป็น user สอง ก็คือจอยสองนะ
Fixture ahead of us now looking forward for so very, very long,
เนี่ยเดี๋ยวเราส่งไปปุ๊บเนี่ย
and it means so very, very much.
คอมมัน จะ อันนี้คอมมัน เล่นนะเดี๋ยวดู อันนี้
The scene could not be more beautiful.
อันนี้ก็ คอมครับ คอมสี่นะ
The
ของเราจะเป็นตัวสีฟ้านะ
The players are ready to get started,
โอเค นี่ เนี่ยเนี่ย
and we cannot wait.
เนี่ย ผม วิ่งอยู่นะ ไอหัวสีฟ้านะ เสื้อแดงหัวสีฟ้าเนี่ยครับ ปับปับปับ
Truly, this is a remarkable stadium, the Allianz Arena,
ถ้าเป็นสีอื่นก็ เดี๋ยวเดี๋ยวดูของ พี เอ ส อง นะครับ อันนี้ครับ
cutting-edge technology and architectural perfection.
นี่ครับ นี่ครับ พี เอ ส อง ผมวิ่งอยู่
Well, there are plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here.
พี เอ สอง ของผมก็จะเป็นสี แดงเหมือนกันครับ
Yes, Peter, it's a shame it's only a, a friendly, but then again, that may help us
นี่ครับ ผม บังคับได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
see a more expressive attacking contest.
ปึ๊บปึ๊บเลี้ยงเลี้ยง
And I'd be prepared to settle for a, a clash of, of lesser intensity in favour of, of lots of flair,
ยังไม่ส่งนะ ยังไม่ส่ง อืม
skill, and plenty of pace and a few goals.
อย่างที่บอก นะ ถ้าเกิดใคร ตั้งไอ้ตรง หน้า setting จอยไม่ตรงปุ่มมันจะไม่ตรงนะ
Suspect I've probably overstretched my, my level of greed here.
มันจะเพี้ยนนะ อ่า ตั้งกันให้ตรงด้วยเนาะ
And already we're underway here.
กดยังไงอ่ะ
Jim, which player is
คอมมันเล่นตลอดเลยนะ ครับ
this game? Yeah, Marc-Andre ter Stegen.
คือ อ้าว นี่ผมได้ละ พี สอง
He's got everything you'd want from a top-level keeper.
ส่ง
Great shot stopping, But also a, a very cool head and, and a good organiser.
โอ้ ย โอเคครับผมไม่รู้ว่า
More,
เอาคอม
he's very
ออกยังไงนะครับ มันก็เลยเล่น ให้ดูลำบาก
sweeper keeper between their defence, mopping up loose balls before picking a pass and get his team on the front foot again.
หน่อยนะครับ ก็มา test ให้ดูแค่นี้แหละสรุปคือมัน ใช้อย่างนี้นะครับ เล่นพี หนึ่ง กับ พีสอง กด เข้าไปตั้งค่าตัว Steam เอาติ๊กจอยออกให้หมดก่อน แล้วก็ไปตั้งค่าใน Setting ของตัวเกมเลือกจอยสองเป็น Controller สอง นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปไปเจอกันใหม่ไปแล้ว บ๊ายบาย อืม พี หนึ่ง โอ้ เล่นยากเว้ย ไปละ
Tries to get it forward quickly.